และผมอัครเทพรุ่งเจริญวัฒนกิจทำหน้าที่เสมอ3ในเกมเหย้านะครับไม่ว่าจะเล่นที่ตินสุรานนท์หรือว่าพรุค้างคาวนะครับก็ถือว่าเป็นทีมที่ยังไม่แพ้ในบ้านเช่นเดียวกับราศีสไล
ของทั้งสองทีมครับเริ่มที่เจ้าถิ่นสงขลาครับมาในระบบ 4-3-3 ประกอบไปด้วยกิตภาสวิชัยดิต ติอาโกโมเรราและ
ขณะที่เชียงใหม่เนี่ยประเดิมเลขที่2ด้วยการชนะนะครับเอาละครับเกมเริ่มแล้วนะครับ ก็ฝั่งของเชียงใหม่ครับ โอ้โหลูกนี้นี่เปิดยาวขึ้นหน้ามา บอลก็แรงเกินไปครับ เร็วครับวรวุฒิน้อยศรีวรวุฒิไปถึงเส้นหลังล็อกดึงจังหวะครองบอลก่อนนะครับลุยไปต่อไม่ได้ตวัดมาตรงมุมเขตโทษ ขอออกมาด้านนอกครับ ธนพัฒน์ลองโยนลูกโด่งเอามงซ้ำลูกนี้ได้ประตูเลยครับโอ้โห2 นาทีกว่า
ก็หมดสิทธิ์ป้องกันดูอีกครั้งครับจังหวะหยอดเข้าไป แต่เดี๋ยวต้องดูครับว่าจะล้ำหน้าหรือเปล่าจังหวะมงชงกลับมาครับ
คือธงเนี่ยยังไม่มานะครับ
จังหวะเปิดของธนวัฒน์แวงประชาครับเปิดเข้าไป และเป็นพัฒนาซ้อยมา
หลังจากนี้น่าจะสนุกนะครับสงขลาหลังจากตามหลังบุกลุยขึ้นมาในเขตโทษเปิด แต่ลึกเกินไปหน่อยครับแม่ลูก
วัด ดูอีกครั้งครับจังหวะที่มอสกิโต้เนี่ยหยอดเข้าไปกลางประตูครับ
เปิดข้ามฟากมา แฮร์ริสันคายออนหม่งชงเข้าไปโอ้โหแต่ว่าจังหวะหม่งตามนะ
เรราดูอีกครั้งครับจังหวะวางข้ามแกนมาครับแฮร์ริสันไคออนมงตั้งเข้าไปในกรอบเขตโทษ
ปณิธานลองเปิด ไคออนพักอก แล้วยิงจังหวะ
ของสงขลาครับ อับดุลฮาฟิซจะเปิดเข้ามาครับ แฮร์ริสันไคออนพักอกมาให้กับมอสกิโต้แต่เจ้าตัวเนี่ยก็ต้องรีบยิงครับเพราะว่าโดนตามประกบมาจากทางด้านหลังครับ
สคาโลนี่เปิดด้วยซ้ายออกขวามาหม่งเช็ดมานะครับสนั่นแฮร์ริสันไคออนก้มหน้าแล้วซัด
ครับจากการวางยาวมาครับสนั่นหม่งเช็ดมาให้กับแฮร์ริสันไคออน พาบอลเข้ามาในกรอบเขตโทษแล้วก็ยิงยัดเลยครับบอลผ่านรณพีมาครับ แล้วก็
เปิดออกมาครับสนั่นสมลา ทิ้งให้พื้นที่ว่าไคสันไคออนหลุดเข้ามาในเขตโทษเอาไปต่อครับถึงเส้นหลังข้างในเปิดฉลับจิ้มมาตรงนี้เจ้าจอเลยครับ1-1เลยครับ
แต่เดี๋ยวก็ต้องรอเช็คจังหวะล้ำหน้าของแฮร์ริสันไคออนในจังหวะแรกก่อนนะครับแต่ย้อนกลับมาดูภาพช้ากันก่อนจังหวะนี้ก้ำกึ่งมากๆครับเหมือนจะไม่ล้ำด้วยดูอีกครั้งครับแต่หลบมาได้ครับแฮร์ริสันไคออนเปิดเข้าไปติดบล็อกแล้วมอสกิโต้เนี่ยตามมาจิ้มต่อให้กับนพรุษชาร์จจ่อๆจังหวะนี้ไม่เหลือเลยครับ จังหวะแรกเนี่ยแตะหลบกิตพาสมาได้ครับไคออนแล้วยิงยัดมาติดบล็อก มอสกิโต้เนี่ยตามมาช่วยจะชาร์จจังหวะแรกก็บอลมันห่างตัวไปครับแต่เจ้าตัวยังเอี้ยวตัวจากห้อง VAR ครับ
โอ้แต่แฮร์ริสันไคออนนี่แข็งแกร่งมากนะครับลุยไปเจอกิตภาสครับเปิดฉลับรณพี
ได้ครับเป็น1-1ครับสงขลาเจ้าถิ่นตามตีเสมอเชียงใหม่ครับ
ทดเวลาจะครบแล้วนะครับเอาละครับบุกขึ้นมาครับครั้งท้ายครึ่งแรกครับสนั่น ลูกนี้ข้ามหล่อครับมอสกิโต้แต่ว่าไม่ถึงด้านใน บอลที่วรวุฒิน้อยศรี ครบแล้วในการทดเวลานะครับ ครับแล้วผู้ตัดสินเป่าจบครึ่งแรกไปเลยนะครับ45 นาทีส่งก่อนนะครับเชียงใหม่ยูไนเต็ดในซีซั่นนี้ครับ
แต่ดูจากรูปเกมในครึ่งแรกและตอนนี้เสมอนอกบ้าน1แต้มก็ต้องเอาไว้ก่อนครับถ้าหากครึ่งหลังยังไม่ดีขึ้น
โอ้โห พักอกชงมาครับไคออนมอสกิโต้เปิดย้อยๆไคออนพักอกเล่นไม่ได้โอ้โหแต่จังหวะยิงตรงนี้โดนไม่เต็มครับนพรุษ
ทำประตูที่2ของเจ้าตัวครับดูอีกครั้ง เปิดเข้ามาครับไฮสันไคออนพักอกแล้วเสียหลักล้มลงไปครับแต่บอลเนี่ยกระดอนไปเข้าทางของนพ
จ่ายยัดออกมาตรงริมเส้นครับ อ้าวครับลูกนี้ไปต่อได้ครับวรวุฒิเลี้ยงจี้เข้ามาในเขตโทษแล้วซัดชนคานครับโอ้โหไม่ได้ มอสกิโต้เล่นกับสนั่นเปิดเองดีกว่าครับ เลยมาเอ้าเก็บตกแล้วซัดโอ้โหได้ประตูเลยครับสงขลาครับ2-1ครับโอ้ตัวสำรองครับภาสกรลูกนี้ซัดหายเลยครับ
โอ้โห บอลถึงเจ้าตัวแบบไม่มีใครตามประกบเลยครับอยู่ดีๆเนี่ยบอลทะลักมาถึงเขาครับภาสกรโอ้โหลงมาที่กลายเป็น super sub ให้กับทีมสงขลาเลยครับซัดเต็มข้อจ่อๆแบบนี้เข้าไปครับพลิกสถานการณ์ให้ สงขลาจากตามหลังเนี่ย แซงขึ้นนำเลยครับดูอีกครั้งเนี่ยครับจับหนึ่งทีแล้วก็ซัดเต็มข้อระยะในกรอบ5หลาแบบนี้ก็ไม่เหลือครับ
รณพีหม่งไม่ถึงแล้วตัดมาไม่ดีครับสนั่นเอาบอลกลับมาได้ให้กับนพรุษไหลเปิดเข้ากลางโอ้โหเซฟฮาริสันไคออน แล้วติดเครื่องไปแล้วครับมีตัวเลือกทะลุช่องมาภาสกรยังไม่มีธงยิงติดเซฟครับแม่แต่สุดท้ายเนี่ยนะครับมีธง
จังหวะที่ไฮสันไคออน จ่ายมาเนี่ยเหมือนจะช้าไปนิดหนึ่งเลยครับ
สารวัตร หวดยาวขึ้นมา แล้วก็นั่นแหละครับนกหวีดยาวจบการแข่งขันจากผู้ตัดสินครับ
โดยเกมนี้นะครับเป็นสงขลานะครับที่มาได้ประตูขึ้นนำไปก่อนครับนาทีที่3จากโซมินกุ๊กนะครับแล้วก็เป็น
ก็
สนามทำการแข่งขันในช่วงเวลา 18:30 น.โดยประมาณ